ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับผมนพยูสคาร์พารวยนะครับมื้อนี้นะครับ มีความฝันมาเว้าสู่ฟังครับพี่น้องครับ ครับสำหรับ เอฟ ซี ที่รอฟังความฝันของบ่าวนพอยู่นะครับ ฝันนะครับเมื่อคืนนะครับเดี๋ยวมื้อนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับผมครับ ฝันนะครับ ฝันว่านะครับเมื่อคืนนี่ครับบ่าวนพฝันว่า ไอ้ได้ไปเรียนหนังสือครับสมัยเรียนยกฝันเหมือนกับย้อนไปตอนเมื่อยังเรียนหนังสืออยู่นะครับผม ได้เจอกับครูบาอาจารย์นะครับ ที่เคยสอนมานะครับผม ได้ไปขึ้นเรียนอยู่ตึกอาคารเก่าครับเป็นตึก สถาปัตย์นะครับบ่าวนพเรียนสถาปัตย์นะครับ จบสถาปัตย์มานะครับผม ก็ได้ไปเรียนกับอาจารย์นะครับผม ครับก็จะมาบอกให้ฟังเนาะว่าจังไหนเนี่ยนะครับตอนนั้นได้ไปเรียนนะครับ อยู่ชั้นสองชั้นสามคือเก่านะครับ เป็นเป็นตึก อ่าแต่ตึกสถาปัตย์นั้นมีสองชั้นนั่นแหละครับที่ผมเรียนเนาะ ครับแต่ในฝันมันมีคือจังมีชั้นสามเป็นอาคารหลังใหม่หรือจังใดจังสี่แหละครับผมแต่ก็เจออาจารย์ทุกคนนะครับในฝันนะครับผมครับทำนายฝันนะครับ ผมก็ได้อ่านมาเนาะเป็นว่าถ้าฝันเห็นครูอาจารย์นะครับ จะได้พบกับมิตรสหายที่ดีนะครับ ทั้งความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับ ผมจะได้พบกับมิตรที่ดี ก็คือน่าจะได้พบพอกับ เอฟ ซี นะครับที่ดีที่น่ารักกันทุกคนเนี่ยเนาะครับเนาะ ครับ แล้วก็นะครับ อ่าบอกไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้นะครับจะเหมาะสำหรับนะครับ คนที่ชอบฟังเรื่องเล่าความฝันนะครับ ผมนะครับ ถ้าคนที่ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมแต่คนที่ชอบก็ฟังไปด้วยกันเนาะครับฝันเห็นครูบาอาจารย์เห็นตึกอาคารเรียนสวยๆนะครับ ในฝันนะครับ ก็ทำนายฝันเพิ่นบอกว่าจะได้พบกับมิตรสหายดีๆนะครับ ความก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับทำอะไรให้ใจเย็นๆจะมีโชคลาภโชคดีที่คาดไม่ถึงนะครับเพิ่นว่าครับ ก็เท่ากับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะครับเนาะเป็นความมันก็เป็นความฝัน ก็เป็นความเชื่อ ส่วนบุคคลนะครับ ที่เราจะนำมาบอกสู่กันฟัง ส่วนเลขนำโชคเลขเสี่ยงโชคนะครับ ที่ฝันเห็นครูอาจารย์นั้นก็คือเลขนะครับ ตามตำราที่เบิ่งมาเนาะที่เบิ่งในนี่ครับในทำนายฝันนะครับเป็นให้มาเป็นห้าห้านะครับห้าแปดห้าเก้านะครับ ห้าห้าห้าแปดห้าเก้าเลขฝันเห็นครูบาอาจารย์นะครับ ส่วนฝันเห็นตึกอาคารนั้นนะครับ ก็ทำนายฝันก็คล้ายๆกันนะครับ จะมีโชคลาภในหน้าที่การงานและการเสี่ยงโชคนะครับเลขนำโชคเหมือนตัวเก่าที่ฝันงวดที่แล้วนะครับ เลขตัวเก่า ที่ฝันเห็นปลาหนิงวดที่แล้วก็เลขนำโชคก็เจ็ดสองนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันฝันเห็นอาคารเลขนำโชคมันก็เลขเจ็ดกับเลขสองนะครับ เป็นเจ็ดกับสอง เจ็ดกับสองนะครับเลขนำโชคของฝันเห็นตึกอาคาร มันจะเป็นเลข ผมแยกมาเป็นสองอันนะครับเป็นฝันเห็นครูบาอาจารย์นะครับครูบาอาจารย์ในเลขเพิ่นมีสามตัวมีห้าห้าห้าแปดกับห้าเก้านะครับ แต่ในเห็นครูอาจารย์เราก็ได้ขึ้นอาคารเรียนด้วย ก็แล้วฝันเห็นตึกอาคารมาแนบด้วยนะครับ เพื่อ มาฝากแบ่งปัน เอฟ ซี เนาะมาบอกสู่กันฟังนะครับ เลขนำโชคของฝันเห็นตึกอาคารนั้นคือเลขเจ็ดกับเลขสองนะครับ ส่วนเลขเสี่ยงโชคในการฝันเห็นตึกนั้นสูตรเดิมมันมีสองตัวนะครับ ก็คือแปดหนึ่งกับเจ็ดสี่นะครับ แล้วก็เลขสูตรใหม่ที่ฝันเห็นตึกอาคารนะครับเพิ่นให้มาว่าเลขเสี่ยงโชคคือหกเก้านะครับ แปดห้านะครับ สามสอง เก้าสองแล้วก็หกเจ็ดนะครับผม ตัวนี้คือเลขฝันเห็นตึกอาคารเนาะครับก็สรุปก็คือบาวนพฝันเห็นครูอาจารย์แล้วก็ขึ้นไปเรียนในอาคารเรียนสมัยเก่านะครับ ประวัติการเรียนผมเนี่ยจบ ช่างเทคนิคสถาปัตย์นะครับ ช่างเทคนิคสถาปัตย์ ครับก็มาบอกสู่ เอฟ ซี ฟังนะครับ ความฝันที่ฝันเมื่อคืนนี้นะครับผม ก็เพิ่งฝันฝันเป็นเรื่องเป็นราวก็จะมาลงคลิปให้ฟังเนาะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับหวยรัฐบาลไทยฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเดี๋ยวบ่าวนพฝันอีหยังอีกเพิ่มเติมใหม่ๆเดี๋ยวบ่าวนพสิมาลง นะครับ มาเว้าสู่ เอฟ ซี ได้ฟังกันเนาะครับว่าฝันแม่นบ่นะครับ เอฟ ซี ก็มี เอฟ ซี ติดตามกันอยู่ตลอดนะครับเนาะแฟนคลับ เอฟ ซี ของเราเนาะครับ ก็ส่วนมากก็ เลขก็ มีเข้าบ้างนะครับ เข้าอยู่นะครับ แต่ถ้ากับหัวมันสิเข้าตัวใดนะครับเป็นแนวทางนะครับ ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ เดี๋ยววันพฤหัสนี้ใครจะลุ้นเราก่อนก็ได้นะครับวันพฤหัสนี้เนาะครับ ตัวนี้ก็เป็นเลข เสี่ยงโชคจากทำนายฝันของบ่าวนพนะครับ เอามาบอกสู่ เอฟ ซี ให้ได้ฟังกันนะครับผม จะได้บ่าวนพกะนะครับคิดฮอด เอฟ ซี นะครับ คันมีคลิปแบบฝันจังไหนเดี๋ยวบ่าวนพสิมาลงให้ฟังเพราะช่วงนี้นะบ่ได้ไป กราบพระบ่ได้ไปวัดทางนอกครับ อยู่แต่ในบ้านครับพระครับยังก็อยู่บ้านนี่แหละครับ ผมก็อยากไปอยู่นะอยากไปเลาะวัดนั้นวัดนี้คือเก่าอยู่แต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิดนะครับ ไปไสมาไสก็ บ่สะดวกนะครับ เดี๋ยว เกิดกลับมาเดี๋ยวอสมเพิ่นให้กักตัวมันสิยากนะครับกักตัวก็ต้องครึ่งเดือนมันจะทำอะไรบ่ได้เลยนะครับ ผม ก็เลยช่วงนี้ก็ฝาก เอฟ ซี นะครับอ่าก็ช่วยก็ดูแลรักษาสุขภาพกันนะครับ ให้พ้นจากโรคภัยโควิด สิบเก้า กันนะครับ ทั่วประเทศโดยเร็วเนาะจะได้ขึ้นสู่สภาวะปกตินะครับผม อยากให้เดินทางไปไหนมาไหนได้สะดวกสบายเหมือนเดิมไม่ต้องกังวลกับโรคโควิด สิบเก้า นะครับผม ครับบ่าวนพก็ฝากแนวทางไว้นะครับไว้สมีเนาะครับ เป็นความฝันนะครับ สรุปฝันก็คือฝันเห็นครูบาอาจารย์นะครับ ได้กลับไปเรียนในตึกอาคาร เดิมที่เคยเรียนนั่นแหละครับ ก็เลยเอาเลขสองอย่างมาเล่ามาเว้าสู่แฟนคลับ เอฟ ซี ให้ได้ฟังไปนำกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวนพขอจบไปเพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวนพเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมรับฟังจนจบนะครับ ขอบคุณครับ เซฟบ่ได้ดอก อย่าไปเฮ็ด เราบ่ได้กินหมาไปฮะแค่เฮ็ดเรียกเอาเอง เจ็บ ล้างนี่ไปล้าง มาธรรมดาล้าง มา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 จะล้าง หือ เจ็บบ่